Generate a hyperrealistic front-side angle render of the 2027 Ranger in a super glossy pearl white color. Highlight the bold and muscular front grille with a large render Ford style emblem, aggressive LED h e a d l a m p with signature DRLs, and strong aerodynamic body line flowing powerfully towards the rear, emphasizing its modern pickup truck design. The truck Shoes f e a t u r e large multi-spoke chrome-finished alloy w h e e l white t i r e คอนฟิดเอนท์พรีเมียมและแดร็กบาลานส์บรัชเจสสปริงบิดลัคเชอร์ริสติลลิงเฟล็ดเดอะเวชิโคลอินไซต์เอไฮเอ็นอินดอร์ชอว์มบิดพูลิสไวท์มาร์เบิลฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนท์ไลทิงเดอะไลทิงชูดเรฟเล็กซ์มูดลี่ออฟเดอะกลอสซี่เพนเซอร์เฟสเอ็นแฮนซิ่งเดอะแรนเจอร์สพรีเมียมคาแรคเตอร์ชัฟดีเทลแอนด์ริฟายเยสพาวเวอร์ฟูลพรีเซนต์อันตรายลิสติกไลทิงซีนิม่าติกเรฟเลกชันชัฟโฟกัส 8K เรโซลูชัน โปรเฟชชั่นอลออโตโมทีฟโฟโตกราฟีเจนเนอเรตเอไฮเปอร์ริลิสติกฟรอนต์ไซด์อังเกิลเรนเดอร์ออฟเดอะสองพันยี่สิบเจ็ดแรนเจอร์อินเอซูเปอร์กลอสซี่เพลวายคัลเลอร์ไฮไลท์เดอะโบลต์แอนด์มัสกูล่าฟอนต์รีลวิดเอลัดแรนเจอร์ปอร์ตสไตล์เอมเบลมอักเซสซิฟและเฮดแอมบ์วิดเซ็นเจอร์ดีอาร์เอลเอสแอนด์สตรองแอโรดินามิกบอดดี้ไลน์ฟลูอิงพาวเวอร์ฟูลลีทาวด์เดอะเรียร์เอ็มพาร์ติซิสอิฐมูนเป็นพิคับพร็อพดีไซน์เดอะทรั แอดเอคอนฟิดเอนซ์พรีเมียมแอดเน็ตบาลานซ์ลักเจสต์เรนวิลล์ลักชัวรี่สตีลิงเลสเซอร์เวกิโทอินไซด์เอไฮเอ็นอินโดชอร์รูมวิดพูลิชไวมาร์เบล์ฟลอริงแอดซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนท์ไลทิงเดอะไลทิงชูดเรฟเล็กซ์มูดลี่ออฟเดอะกลอสซี่เพนเซอร์เฟสเอนแฮนซิ่งเดอะแรนเจอร์สพรีเมียมคาแรคเตอร์ชาร์ปดีเทลแอนด์ริฟายเยสพาวเวอร์ฟูลพรีเซนต์อัมพลาลิสติกไลทิงซีนิมาร์ติกเรฟเลกชันชาร์ปโฟกัสแปดเคเรสโวลูชัน โปรเฟชชั่นอลออโตโมทีฟฟอโตกราฟีเจนเนอเรตเอไฮเปอร์ริลิสติกฟรอนต์ไซส์อังเกิลเรนเดอร์ออฟเดอร์สองพันยี่สิบเจ็ดแรนเจอร์เอซูเปอร์กลอสซี่เพลย์ไวท์เคเลอร์ไฮไลท์เดอร์โบแอนด์มัสกูล่าฟรอนต์กริลวิดเอลัสแรนเจอร์ฟอร์สตายเอมเบลมอักซ์เรสซีฟเลนเทกแอลแอมบิซิทเนเจอร์บีอาร์เอลเอสและสตรองแอโรดินามิกบอดดี้ไลน์โฟลิ่งเพาเวอร์ฟูลลีทาวเวอร์เดอร์เรียร์เอ็มฟาร์ซิสซิ่งอิทโมเดิร์ตส์ข แอนเอคอนฟิดเอนท์พร er ีเมียมแอนด์ดัดบาลานซ์ลักเจสต์สปริงวิดลักชัวรี่สตีลิ่งเพลสเดอะเวนิคโกลอินไซด์เอไฮเอ็นอินดอร์ชอร์มวิดโพลิชไวมาร์เบล์ฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนท์ไลทิงเดอะไลทิงชูดเรฟเล็กซ์บูดลีออฟเดอะกลอสซี่เพนเซอร์เฟสเอ็นแฮนซิ่งเดอะแรนเจอร์สพรีเมียมคาแรคเตอร์ชาร์ปดีเทลแอนด์ริฟายยับพลาวเวอร์ฟูลพรีเซนต์อันตรายลิสติกไลทิงซีนิมาร์ติกเรฟเลคชันชาร์ปโฟกัสแปดเคเรสโซลูชัน โปรเฟชชั่นอลออโตโมทีฟฟอโตกราฟีเจนเนอเรตเอไฮเปอร์ริลิสติกฟอนไซแองเกิลเรนเดอร์ออฟเดอะสองพันยี่สิบเจ็ดแรนเจอร์ในเอซูเปอร์กรอสซี่เพลไวท์คัลเลอร์ไฮไลท์เดอะโบว์แอนด์มัสกูล่าฟอนกริลวิดเอลาร์ดแรนเจอร์ฟอร์ดสไตล์เอมเบลมแอคทีฟเลดเฮดไลม์วิดเซ็นเจอร์ดีอาร์เอลเอสแอนด์สครองอะโรดินามิกบอดดี้ไลน์ฟลอิงเพาเวอร์ฟูลลีทาวด์เดอะเรียร์เอ็มฟัสซิสซิ่งอิทโมเดิลปิกอัพทรัคดีไซน์เดอะทรัคชูดฟีเจอร์ลาร์กมัน วายทายและเอคอนฟิดเอนท์พรีเมียมสแตนด์แดนด์บาลานซ์ลักเจสต์เฟรนด์วิดลักชูรี่สติลลิ่งเพลสเดอร์เวชิโคลอินไซต์เอไฮเอ็นอินดอร์ชอร์รวมวิดโพลิชไวมาร์เบล์ฟลอริงแอนด์ซอฟท์โกลเด้นแอมเบียนต์ไลทิงเดอะไลทิงชูดเรฟเล็กซ์มูดลีออฟเดอะกลอสซี่เพนเซอร์เฟสเอนแฮนซิ่งเดอะแรนเจอร์สพรีเมียมคาแรคเตอร์ชับดีเทลแอนด์ริฟายเยสพาวเวอร์ฟูลพรีเซนต์อันตรายลิสติกไลทิงซีนิมาร์ติกเรฟเลกชันชับโฟกัสแปดเคเรสโซลูชัน โปรเฟชชั่นอลออโตโมทีฟฟอโตกราฟี